สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูพีจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Quizalize ครับ โดยมีประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับ สามารถนำไปใช้ในการเรียน หรือการทำแบบทดสอบ รวมไปถึงมีประโยชน์ต่อครูผู้สอนนะครับ ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ
เริ่มแรกนะครับ มาหน้า Google ครับ พิมพ์ไปว่า Quizalize นะครับ Quizalize พิมพ์ไปตามนี้เลยนะครับ และคลิกเข้าไปที่อันแรกนะครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับ จะมีนะครับรูปแบบการให้เข้าใช้งานนะครับ คือ สอง รูปแบบนั่นก็คือแบบ Teacher ก็คือคุณครูครับ และอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น Student นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเลือกคุณครูก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ในส่วนของคุณครูเนี่ย เราสามารถเลือกรูปแบบได้นะครับว่า เราจะทำเป็นรูปแบบไหนว่าเป็นคุณครูเป็นนักเรียนนะครับ หรือเป็น an ไอ ซี ไอ ซี ที Coordinator นะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือกหมวดหมู่มากมายนะครับสำหรับคุณครู แล้วก็ในการลงใช้นะครับ เราสามารถเข้าใช้กับอีเมลได้นะครับ หรือจะใช้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ก็ได้ครับ ผมจะเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งครับ เพราะว่าจะได้เห็นว่าในรูปแบบของการเข้าใช้งานของนักเรียนเนี่ยเป็นรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวครับผมจะลองกดใช้งานนะครับ ในรูปแบบของ Student หรือว่านักเรียนครับ อ่าสำหรับนักเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามานะครับ นักเรียนจะของนักเรียนเขาจะขึ้นอย่างนี้ครับ ให้เป็นโค้ดนะครับสำหรับเข้าเรียนนะครับ เข้าชั้นเรียนนะครับ ของครูผู้สอนที่ได้สร้างคลาสเรียนไว้ในแอปพลิเคชันนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ของคุณครูกันนะครับในส่วนของคุณครูเนี่ยผมก็ได้ทำการเข้าใช้งานไว้เลยนะครับ โดยจากลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วย Google นั่นเองครับ บัญชี Google หรือว่า Gmail นั่นเองครับของครูผู้สอนนะครับ เมื่อเข้าใช้งานนะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้ครับ ซึ่งจะมีหลายหมวดหมู่มากครับ ก็จะมี My Class นะครับ ก็คือเป็นชั้นเรียนนะครับ ชั้นเรียนเนี้ยมีประโยชน์ในเรื่องของการที่เราสามารถนะครับนำแบบทดสอบไปลงในคลาสเรียนนี้ได้นะครับ หรือนำไฟล์ต่างๆ ไฟล์งานหรือว่าไฟล์เอกสารในการเรียนการสอนนะครับ ใส่ไว้ในนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาเข้ารหัสมานะครับ มายัง Classroom มายังคลาสของเราเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถกดทำแบบทดสอบ หรือว่ากดทำเอกสารได้ครับ ในส่วนของอันนี้จะเป็นในส่วนของกิจกรรมครับ แต่ในส่วนของ Mastery Gradebook Member สมาชิกนี่นะครับสองอันนี้ก็จะจะต้องแบบสมัครเป็นโปรนะครับ หรือต้องเสียตังค์นั่นเองครับ และอันประเภทที่สองนะครับ ก็คือ File Resource ครับ อันนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างครับ ก็คือสามารถค้นหานะครับ สิ่งที่เราต้องการค้นหาได้ และสามารถเลือกนะครับ หมวดหมู่ได้ว่าเราต้องการหมวดหมู่แบบไหนไม่ว่าจะเป็นสนุกคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีภาษาต่างๆนะครับ ที่เราต้องการเรียนรู้ เรานะครับสามารถสร้างแบบทดสอบได้หลายแบบมากครับ แบบนี้นะครับ Make a smart quiz with เอ ไอ Help นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างคำถามหรือสร้างแบบทดสอบนะครับ โดย เอ ไอ ครับ ให้ เอ ไอ เนี่ยเป็นคนเป็นคนช่วยสร้างคำถามครับ เดี๋ยวเราจะเราจะลองกดเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมครับ ในการสร้างสร้างคำถามด้วย เอ ไอ นะครับ เราสามารถพิมพ์หัวข้อที่เราต้องการไปได้นะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาไฟล์ YouTube นะครับ ต่างๆนะครับ เพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยดำเนินการสร้างได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ส่วน Classic Quiz Editor นะครับ ก็เป็นการสร้างคำถามเหมือนกันครับจะเป็นการสร้างคำถามแบบคลาสสิกนั่นเอง ในส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างคำถามนะครับ จากนะครับไฟล์หรือว่าไฟล์เอกสารต่างๆนะครับ ที่เราได้ใส่ลงไปนะครับ ให้ให้เขาเนี่ยสร้างคำถามจาก Google Form ที่เราใส่ไป หรือว่า Quizlet หรือว่า Spreadsheet ที่เรา Spreadsheet นะครับ ที่เราใส่ไปนะครับ หรือจะเพิ่มเราสามารถเพิ่มไฟล์นะครับ พี ดี เอฟ นะครับ อย่างที่บอกหรือว่าเป็นไฟล์วิดีโอ YouTube หรือว่าเป็นลิงก์ต่างๆนะครับ เข้าไปในคลาสเรียนของเราได้นะครับนี่ครับ Give your class อ่ะนะครับ เราเพิ่มไปได้ครับ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในคลาสเรียนของเรานั่นเอง My Library นะครับ เวลาเราสร้างแบบทดสอบต่างๆนะครับ หรือเรามีไฟล์เอกสารเนี่ย เราจะจัดเก็บไว้ในคลัง Library หรือว่าห้องสมุดนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากนำไปเก็บไว้ในชั้นเรียนนะครับ เราสามารถนะครับ เพิ่มลงไปยัง My Class ของเราได้นะครับ ซึ่งใน My Class ของเรานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Class Code นะครับ เมื่อในส่วนของนักเรียนเนี่ย นักเรียนก็สามารถใส่รหัสตัวนี้ไปนะครับ ก็จะมาเข้ามายังคลาสเรียนของครูผู้สอนนะครับ หรือว่าเราจะ copy class ยู อาร์ แอล นะครับ ให้กับนักเรียนก็ได้ครับ โดยวิธีการนำเอกสารหรือแบบทดสอบต่างๆนะครับ เข้าไปยังคลาสเรียนของเราเนี่ย เราแค่กดไปตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดไปที่ Give to class ครับ Continue ครับ ก็คือทำต่อไปครับเมื่อกดไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า เมื่อกดไปแล้วครับ เราจะเห็นว่าข้อข้อสอบของเรานะครับ จะไปปรากฏนะอยู่ในชั้นเรียนของครูผู้สอนนั่นเองครับอาจจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับสำหรับให้นักเรียนเข้าไปเปิดดู เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดดูกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ครับ ซึ่ง เราสามารถใส่ไฟล์นะครับ ได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ ตามความสะดวกของครูผู้สอนเลยนะครับ อืมวันนี้ครับ ในจะมาจะมาสอนนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับ การสร้างแบบทดสอบนั่นเองครับ วิธีการใช้งานนะครับ มีรูปแบบอย่างไรบ้างนะครับ เราจะกดไปที่ create ครับอ่าเราจะมีการสร้างคำถามนะครับ ครับเราจะกดไปที่ Classic Quiz Editor นะครับ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีให้อัปโหลดภาพนะครับ มี Quiz Title นะครับ Add a new question นะครับ หรือว่า import import from spreadsheet หรือว่า import from Quizlet นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการสร้างรูปแบบของคำถามนะครับ ที่เราจะหรือว่าแบบทดสอบนะครับ ที่เราจะให้นักเรียนทำนะครับ โดยเราสามารถนะครับใส่รูปไปได้ครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับเราใส่ไปเลย ส่วน quiz title นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่เราต้องการใส่ครับ อย่างเช่นคำว่าอักษรนำนะครับ ใส่ไปเลยว่าเราจะทำเรื่องอักษรนำให้เด็กทำข้อสอบเรื่องอักษรนำเราก็กดไปเลยครับว่าเพิ่ม question เพิ่มคำถามใหม่นะครับอ่าอันนี้คือคำถามแรกที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ เราก็สามารถกำหนดเวลาได้ครับว่าจำนวนเวลาระยะเวลาที่เราต้องการให้เด็กตอบเนี่ย คือระยะเวลาเท่าไหร่นะครับนี่ครับ หรือว่าเราจะต้องการให้มีเสียงเสียงอ่านไหมอ่าต้องการให้มีเสียงอ่านไหม เราสามารถเลือกได้ครับ แล้วก็อันนี้คือ question type นะครับ ประเภทของคำถามเราสามารถเลือกได้ครับว่าต้องการเป็น multiple choice เป็น choice ตัวเลือกนะครับ type and answer นะครับ เป็นแบบพิมพ์ตอบนะครับ scramble letter สามารถเลือกได้หลายแบบครับ true or false คือคำถามแบบถูกผิดนะครับเราสามารถเลือกได้หลายอย่างมากนะครับ ตามความประสงค์ของครูผู้สอนเลย อันนี้คือในส่วนของคำถามนะครับ ที่เราต้องการต้องการใส่ลงไปนะครับ อันนี้คือ choice ตัวเลือกที่เราต้องการใส่ลงไปนะครับ ถ้าถ้าครูผู้สอนมีมีความประสงค์นะครับ จะให้มีสามตัวเลือกก็ได้ครับ แล้วแต่เรา อันนี้คือยังเป็นหนึ่งตัวเลือกอยู่เราต้องเราสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ครับว่าต้องการเพิ่มอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่สองนะครับ สมมติว่าสามตัวเลือกนะครับไอ้ติ๊กถูกผิดหน้าข้อเนี่ยก็คือเฉลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการให้ข้อสองเป็นข้อที่ถูกเนี่ยเป็นข้อที่ ข้อที่ถูกต้องหรือว่าข้อที่เฉลยนะครับ เราสามารถติ๊กถูกหน้าข้อได้เลยครับอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นการเฉลยนะครับ โดยที่หัวข้อคำถามของเรานะครับ สามารถเมื่อเราพิมพ์คำถามไปแล้วครับเช่น อักษรนำคืออะไร คืออะไร ครับ เราสามารถกดนะฟังเสียงได้นะครับว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับ เราสามารถใส่รูปภาพไปได้ด้วยนะครับในคำถาม ในส่วนของคำตอบแล้วก็เช่นเดียวกันครับ เราก็สามารถใส่ภาพไปได้ด้วย ถ้าหรือว่าถ้าเราใส่คำตอบไปแล้วนะครับ แล้วอ่ามันอาจจะยังไม่ยังไม่ถูกต้องหรือยังไม่ถูกใจนะครับ หรือยังไม่เหมาะสมอ่าเราสามารถลบได้นะครับอืมหรือว่าถ้าต้องถ้าต้องการนะครับให้มีการอธิบายคำตอบนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ เราสามารถพิมพ์ตรงนี้ไปได้เลยครับ นี่พิมพ์ไปได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มข้อคำถามขึ้นมานะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับอ่ะเมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราสามารถเพิ่มข้อคำถามตรงนี้ได้เลยครับอ่าเป็นข้อที่สองนะครับ แล้วก็ทำเช่นเดิมเลยครับดำเนินการเช่นเดิมเลยแต่ย้ำนะครับว่าแนะนำว่าเวลาเราทำแต่ละข้อเสร็จนะครับ ให้ให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ แล้วกดไปที่ Save to my library นะครับ ก็คือเก็บคำถามนะครับ บันทึกคำถามไว้ในห้องสมุดของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวคำถามจะหายนะครับ เซฟไว้ในห้องสมุดก่อนนะครับ แล้วค่อยเพิ่มไปยังคลาสเรียนก็ได้ครับ หรือว่าอันนี้จะบันทึกแล้วก็เพิ่มไปยังคลาสเรียนเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ความประสงค์เลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะมีนะครับคำถามนะครับ หรือชุดแบบทดสอบที่ว่าครับผมนะครับได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาทดสอบกันในเรื่องของการให้นักเรียนนะครับ เข้ามาเล่นเกมนะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบนั่นเองครับ อันนี้ครับทดสอบเรื่องอักษรนำที่กระผมได้ทำไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบคำถามนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยรูปแบบคำถามก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนี่นะครับเมื่อกดมาที่หน้า Library นะครับ เรามาจะดูเราจะดูที่แบบทดสอบของเรานั่นเองครับ ให้กดที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ ตรงแบบทดสอบที่เราต้องการให้นักเรียนทำนะครับ กดไปที่ Start a Class Game ครับ ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มนะครับ เพิ่มเกมนะครับ เวลาเด็กทำแบบทดสอบเนี่ย เกมจะขึ้นบนโปรเจคเตอร์ที่ของคุณครูนั่นเองครับ เพื่อความสนุกสนานของนักเรียนเราจะเราจะลองเพิ่มดูนะครับกดไปที่ continue หรือว่าต่อไปครับ กดที่ skip for now ครับอาจจะขึ้นหน้านี้นะครับ ก็คือหน้าที่ว่าเตรียมให้นักเรียนนะครับทำแบบทดสอบครับ จะมีโค้ดหรือว่ารหัสนะครับ ให้นักเรียนใส่นะครับ หรือว่าเราจะแชร์ลิงก์ไปก็ได้นะครับ Magic Class Link หรือว่า คิว อาร์ Code นะครับ ให้เด็กสแกนก็ได้เป็น คิว อาร์ Code ครับ เราจะสามารถแชร์ไปได้นะครับแชร์ลงกลุ่ม ไลน์ กลุ่มของนักเรียน หรือว่าแชร์ลงหน้าเฟซก็ได้นะหน้าเพจของคุณครูเองอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าของของนักเรียนนะครับ อ่า อันนี้ครับของอันนี้คือที่เราสมมติเป็นนักเรียนนะครับ เราจะใส่รหัสโค้ดนะครับ อ่า ซึ่งรหัสโค้ดในที่นี้ก็จะเป็นรหัสโค้ดชั้นเรียนนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าของคุณครูเลยครับ อ่า ชั้นเรียนนี้นะครับ เมื่อเด็กเข้ามาก็จะมาอยู่ในชั้นเรียนอันนี้เลยครับ ซึ่งเราจะต้องเพิ่มแบบทดสอบไปก่อนนะครับ กดตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ give to class นะครับ อ่า เพิ่มไปยังคลาสเรียนของเรา เราจะเพิ่มเกมไปก็ได้นะครับ give to class แล้วก็กด continue นะครับ Skip for now นะครับ อ่า เราจะไปหน้านู้นกันนะครับ แล้วก็พิมพ์โค้ดนี้ไปเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนนั่นเองนะครับ เราจะพิมพ์โค้ดเข้าลงไปตรงนี้นะครับ Join my class นะครับ เราสามารถตั้งชื่อได้ครับ อย่างเช่น P นะครับ แล้วก็สร้างเลยครับ อ่า เห็นไหมเห็นไหมครับว่าจะมีแบบทดสอบของเราอยู่นะครับ เราสามารถกดเข้าไปทำได้เลยครับ ในฐานะที่เป็นนักเรียน อ่ะ lunch กดที่ lunch นะครับ อ่า นะครับ หน้านี้นะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าโหลดเราสามารถกดเริ่มเองได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเล่นคนเดียวครับ เป็นการทำแบบทดสอบของคนเดียวครับ เนี่ยเราสามารถกด start ได้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ว่าจะมีข้อคำถามนะครับ เราสามารถเลือกตอบได้เลยครับ นี่ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าเกมนะครับ หน้าเกมเราจะเห็นเป็นหน้าเกมอย่างนี้นะครับ จะตอบไปได้เลยครับ อย่างเช่น อ่า เมื่อตอบถูกนะครับ มันก็จะขึ้นสกอร์อย่างนี้นะครับ และระยะเวลาที่เราใช้ในการตอบนะครับ แล้วก็กดไปข้อถัดไปเลยครับ ข้อใดไม่มีอักษรนำ เดี๋ยวจะจะสุ่มตอบไปก่อนครับ อ่า เมื่อคำตอบผิดเห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำตอบที่ถูกมาให้นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ศูนย์คะแนนนะครับ ระยะเวลาในการตอบสี่วินาทีกว่านะครับ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่า เดี๋ยว เมื่อทำไปเรื่อยๆถึงข้อที่สิบนะครับ อ่า แล้วก็สามารถกดออกจากเกมได้เลยนะครับ เมื่อกดออกจากเกมเห็นไหมครับว่าจะปรากฏ point หรือว่าคะแนนของเรานะครับ เห็นไหมครับก็ปรากฏดาวด้วย แล้วก็จะมีนะครับ บอกด้วยนะครับว่าเราเนี่ยทำได้ทำถูกกี่ข้อนะครับ จากสิบข้อนะครับหรือเรียกว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ หรือจะดูแบบทดสอบของเราดูผลทดสอบของเราก็ได้นะครับ นี่ จริงๆ จะมีเป็น leaderboard นะครับจัดอันดับว่าใครได้ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราต้องไปตั้งค่าอีกทีหนึ่งครับ ว่าเราต้องการที่จะดูอันดับนะครับ ว่าใครได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนะครับ แนะนำวิธีการใช้งานนะครับแอป Quizalize นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับ